สีแดงเจ็ดถึงสิบสองเดือนรุ่นนี้รุ่นอันตราย
อันนี้รุ่น
ครับตัวเมียรุ่นเจ็ดถึงสิบสองเดือนเพศเมียสีแดงนะครับขอให้ท่านนำวัวมาสู่สนามได้เลยครับ
เพศเมียสีแดงนะครับ
ธิดาน้องจันฉาย แสนจันทร์มีนาลิซ่าใบตอง สีไพรแตงกวาสัญญาเก้าตัวครับรุ่นนี้เจ็ดถึงสิบสองเดือน เพศเมียสีแดง
เก้าครับ
ธิดา น้องจันฉายแสนจันทร์มีนาลิซ่าใบตอง
อันนี้เพศเพศเมียสีแดง
สีไพรแตงกวาสัญญา
สี่ถึงหกเดือนครับผม
นำวัวมาที่จุดพักนะครับมานะฮะ เตรียมพร้อมนะครับรุ่นนี้เดี๋ยวเสร็จ รุ่นสี่ถึงหกเดือน แป๊บเดียวแป๊บเดียว รุ่นนี้สี่ถึงหกเดือนเพศเมีย
ครับ พี่น้อง วัวที่ท่านมาลงประกวดนะครับท่านจะรู้นะครับว่าวัวของท่านเนี่ย ผมถึงบอกว่าเราต้องตีตาตีเบอร์แล้วก็ขึ้นประวัติไว้นะครับว่าวัวต่อไปมันจะมันจะมีปัญหาเรื่องโกงอายุกัน มีผลนะครับท่านท่านรู้อยู่ว่างัวของท่านอายุเท่าไหร่ เราเลี้ยงวัวเราก็รู้อยู่นะครับว่างัวเราอายุเท่าไหร่ การที่ท่านมาลงเนี่ย ผมบอกเลยครับกรรมการตัดสิน ก็มีผลนะครับเพราะว่าท่านเป็นคนโกงตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ ไอการที่มันมันใหญ่เนี่ยมันจะเบียดรุ่นเล็กเนี่ยมันเป็นธรรมดานะครับ แต่เราก็พอจะจะทราบนะครับว่าท่านลงมาเบียดเขา นะครับขอต่อไป สนามต่อไปขอให้ท่าน ประกวดตรงรุ่นด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เป็นธรรมดานะฮะตอนนี้ถ้าใหญ่หน่อยก็จะขี่รุ่นนี้ขี่ตัวนี้เพราะฉะนั้น ค่อยๆพัฒนากันไปตอนนี้ เพศเมียสี่หกเดือนครับตอนนี้กรรมการกำลังพิจารณาตัดสินอยู่ รุ่นต่อไปนะครับเจ็ดถึงสิบสองเดือน สีแดงเพศเมียนะครับธิดาจันน้องจันฉายแสนจันมีนาลิซ่าใบตองสีไพรแตงกวาสัญญา นำวัวมารอตรงจุดพักเลยครับ เสร็จจาก รุ่น สี่ถึงหกเดือนแล้ว วัวท่านจะได้นำเข้าหลักเลย
อันนี้ไม่เกินหกเดือนใช่ไหมติ๊ก ไม่เกินครับ
สี่ถึงหกเดือนเพศเมียนะครับ ชุดที่กำลังตัดสินอยู่ ได้มีเฮแล้วครับเรามีถ้วยพิเศษพิเศษจริงๆเสี่ยเจมมอบให้กับ แต่งกายยอดเยี่ยมตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงตอนนี้มาดามครับมาดามเสื้อแดงมารับถ้วยกับเสี่ยเจมครับ ขอเสียงปรบมือกับมาดามเลยครับนี่สีสันของเราโอ้โห น่าหลายคนคือฮาหันไปดองไปมองมาดามเสื้อแดง หาแจกไปเสี่ยเจมมอบสื่อสื่อสื่อ ไอ้แต่งกายยอดเยี่ยมครับ <laughs> เสี่ยเจมเสี่ยเจมรางวัลพิเศษ นี่นะครับ <laughs> อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวมอบแล้วจุ๊บจุ๊บแก้มเสี่ยเจมทีหนึ่งนะ <laughs> เห็นไหมถ้าถ้าถ้าเห็นด้วยตบมือนะครับเอ้ อ่านี่เห็นไหมเห็นไหมบอยกำลังจะถ่ายภาพไปแล้วเอาไปฟ้องเอาไปฟ้อง จุ๊บเลยอ่ะจุ๊บเลย อ่า <laughs> เป้าลำดับอีกที นะออกมาแล้วครับ ผลการให้คะแนนผลการตัดสิน แป๊บหนึ่งนะไม่เกินสองนาที เรียบร้อย
ครับผลการตัดสินรุ่น สี่ถึงหก เดือนเพศเมียสีแดงนะครับชนะเลิศอันดับสามครับเบอร์ห้านะครับวายแดงครับ
นะครับ ควายแดงยกมือครับโอเคครับ
ครับอันดับสองนะครับทองพญาครับ
ทองพญายกมือ
และอันดับหนึ่งนะครับ น้ำหวานจากสากลฟาร์มครับ
น้ำหวานชนะเลิศครับ เชิญถ่ายภาพนะครับ